ปีเก่าที่ผ่านมาแล้วเราก็ให้ลบล้างไป ส่วนปีใหม่ที่ขึ้นมานี้เราก็พยายามทำตัวให้เป็นคนใหม่ขึ้นมา
อยากกับสวดอยากกับถ้ำอยากกับถ้ำข้ามพระเจ้าเถบักเสาก็ใส่ฟ้า
ว่ากายวาจาใจไม่ได้ตก ในถึงมือเป็น เรื่องไหน
สำหรับหน้าที่ของหมู่เฮาให้รู้จักประมาณเจ้าของพอได้กินพอได้ขี่ใส่ฐานแล้วก็เอาละพี่น้องเอ้ย
วันหนึ่งทำอะไรกัน ให้เราคิดนึกให้ตัวของเราทำบาปทำบุญปะปนกันไปเป็นนิด
ขออำนวยอวยพรให้บรรดาคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาดวงตาเห็นธรรมในที่สุดทุกทุกท่านทุกๆคนด้วยเทอญ